คำรณพารวยด้วยเกษตร
ดิน อินเตอร์
ตอนผักตบชวาหรือเจ้าจะยังกล้าลอยหน้ารบกับเครื่องจักรกล ของกรมชลประทานที่ดอนตูมนครปฐมให้มันรู้ไปครับผม
รถนะน้องไม่ใช่ของนิ่ม ทำเป็นเดินอมยิ้มตอนรถเฉียวหวาดเสียวนะน้อง พอมันชนแขนขาพิการหักจะมีใครมารักและรวมห้องเอา
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาราวกับท้องฟ้ารั่วเราไปดูการกำจัดผักตบชวาของสำนักงานชลประทานที่ 13 สำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานณอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมชนิดที่เรียกว่าถ้ามีกรมชลประทานจะต้องไม่มีผักตบชวา
ผักตบชวาเนี่ยต้องหมดไปจากลำน้ำในความรับผิดชอบของกรมชลประทาน หน่วยงานผมก็เป็นหน่วยงานหลักที่ต้องใช้เครื่องจักรเครื่องมือกำจัดแล้วก็เก็บท่านอธิบดีกรมชลประทานได้จะสั่งการให้สำนักเครื่องจักรกลสำนักชลประทาน 1-17 ร่วมมือกันกำจัด ผักตบชวาให้หมดสิ้นไปจากคลองที่กรมชลประทานรับผิดชอบ
ผักตบชวาพืชที่ถูกนำมาปลูกเป็นไม้ประดับในไทยสมัยรัชกาลที่ 5 จากประเทศอินโดนีเซียและมาระบาดกีดขวางทางน้ำอย่างรุนแรงในสมัยรัชกาลที่ 6 จนพ.ศ. 2456 ต้องออกกฎหมายระบุโทษว่าหากผักตบชวาเกิดในที่ของผู้ใดมีโทษปรับ 10 บาทหรือจำคุกไม่เกิน 7 วัน ต่อมาโทษหนักและรุนแรงปรับสูงถึง 10,000 บาทที่สุดถึงปี 2546 กฎหมายฉบับนี้ถูกยกเลิกไปเพราะถือว่าล้าสมัยแล้ว พื้นที่ที่มาดูวันนี้เป็นคลองสองคลองที่เชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำแม่กลองกับแม่น้ำท่าจีนและระหว่างคลองต่อคลองอีกส่วนหนึ่งในเขตของอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
มีน้ำท่วมใช่ไหม
มีครับ
เพราะอะไรอ่ะน้ำท่วม
น้ำมันลำลากมาตลอดมาแล้วท่วมมาเลย ครับ
ตอนหลังก็หายไป
ครับ
แล้วตอนนี้เขาขุดอย่างนี้แล้วก็คงไม่ท่วมละ
ครับไม่ท่วมแล้วครับ
มันไหลสะดวก
ครับ
ชัดเจนว่าเมื่อผักตบชวาถูกตักยกขึ้นมาแล้วลำคลองจะกว้างขึ้นน้ำไหลสะดวกขึ้น
ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายชุ่มฉ่ำเลยเนี่ยป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะลำคลองนี้ชื่อลำคลองอะไรนะฮะ
ของท่าสารบางปลาครับ
เอาน้ำจากแม่กลองมาช่วยแม่น้ำนครชัยศรี
ทั้งด้านการเกษตรและทั้งด้านการผลักดันน้ำเค็มครับ
ท่าจีน วันนี้ชลประทานได้ส่งเครื่องจักรกลนะครับ มาช่วยสะสางไอ้ผักตบชวาเก็บดันขึ้นไปไว้กองในฝั่งเนี้ยเรียบร้อยแล้ว
ผิดกับคลองที่ยังมีผักตบชวาและยังไม่ได้กำจัดตักยกไว้บนตลิ่งน้ำจะเดินไม่สะดวก
ฝั่งนี้เรายังเห็นชัดเจนว่า
ครับ ครับผม
ผักตบชวาก็ยังอยู่ขวางอยู่ แล้วตรงนี้ใต้สะพานก็มาติดขัดอยู่ แต่ถ้าขึ้นได้หมดแล้วเนี่ยความแรงของน้ำความเร็วของน้ำก็จะไปได้
เพิ่มขึ้นมากครับ
สำคัญคือผักตบชวาที่ถูกตักยกมานั้นจะมีปลาหลากหลายชนิดติดขึ้นมาด้วยนี่แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำในลำคลอง
สิ่งซึ่งเป็นผลพลอยได้มาจากการขุด เอาผักตบชวาตักผักตบชวาขึ้นมานี่ เมื่อกี้พี่เขาไปจับไอ้ปลาที่ติดมาผักตบเยอะเลย
ครับผมเป็นอาหารเย็นฮะ
นะครับ
ขณะที่เครื่องจักรกลทำงานเหล่านกนานกน้ำก็จะบินมายืนคอยกินปลากินแมลงที่อาศัยอยู่ในผักตบชวา
โอ้โหนี่ติดมาตัวใหญ่เลยนี่ผลพลอยได้ฮะโอ้โห เยี่ยม ติดผักตบมา
น่าเสียดายนิดนึงที่วันนี้ชาวบ้านและท้องถิ่นต่างๆที่อยู่ริมแม่น้ำริมคลองไม่เห็นคุณค่าของผักตบชวาที่สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยพืชสดหรือมาหมักผสมกับปุ๋ยคอก จะได้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ช่วยลดต้นทุนจากปุ๋ยเคมีอย่างมหาศาล
เพราะตัวนี้มันกีดขวางการระบายน้ำพวกหญ้าขนนะฮะผม
ครับ ครับครับถ้าเกิดมันติดขัดมากๆก็เผลอก็จะทำให้ท่วมสองฝั่งคลองนี้ได้
ครับผมครับ ใช่ครับใช่
มามามาโอกันดาได้มานครเด่นล้ำเกินใครแน่นอนโอนครปฐมของเราที่สุดคือพระเจดีย์ยศแหลมเปรียบนี้ท่านเห็นไหมเล่าขอพรคุ้มตัวพวกเรานครนี้เอาปฐมนั่นเอ๋ย สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่ถ้าทุกชุมชนทุกท้องที่ที่อยู่ริมน้ำ ต่างร่วมไม้ร่วมมือกันทำให้ท้องถิ่นนั้นหมดผักตบชวาด้วยกลวิธีใดๆก็แล้วแต่ท้องน้ำสายนาทีทั่วไทยก็จะสดใส หมดหรือทุเลาเรื่องน้ำท่วมได้ไง I will tell you
ที่สุดของเมืองยอดแหลมดอนตูมนครปฐมแห่งนี้ ก็ไม่มีอะไร จะทิ้งท้ายนอกจากคำว่าเอ้า yes yes yes
ฝากอนงไว้กับองค์มหาเจดีย์ คอยช่วยคุ้มน้องของพี่ อย่าให้มีใคร
ครววส.คำรณ หว่างหวังศรีช่อง 3 SD 28 ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ช่วยกันกำจัดวัชพืชทางน้ำอยู่ในเพลานี้ดอนตูมนครปฐมปรินปริน
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
แม่นแล้วอย่างนี้สิไส้คนสปป.ลาวทำเด้อ <laughs> สิบอกให้
เจ้าอยู่เวียงจันทน์ให้คิดทอดหลายเวลา
วันก่อนข้ามเข้าไปในแขวงสวรรเขตของสปป.ลาวที่อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งที่นั่นเขามีคนกว่าล้านคนแล้ว แต่จังหวัดมุกดาหารของเรามีแค่ 350,000 คน ที่ชอบใจมากก็คือณตลาดเย็นของเขา พี่น้องที่นี่จับปลาสดๆจากลำน้ำโขงมาวางขายมากมาย นี่คืออาหารอันอชอ อันโอชะ อันโอชาของเพื่อนบ้านเราจากแม่น้ำโขงขอรับ
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
แม่นแล้วจังสี่คนสปป.ลาวเฮ็ดเด้อ <laughs> สิบอกให้
ของกันกลางระหว่างพรมแดนเฮาบ่เห็นหน้าแฟนปิดแดนเสียแล้วละนาย เหตุ จังใดสิได้เจอน้องค่ำ